ค่ะวันนี้เราพามาเที่ยว สถานี รถไฟแม่กลองนะคะ ตลาดร่มหุบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ ช่วงรถไฟยังไม่มานะคะ ร้านค้า ข้างทาง ผู้คนก็มากมายค่ะ นักท่องเที่ยวมีหลากหลาย มีทั้ง ประเทศไทยและมีต่างประเทศเยอะแยะเลยค่ะ นี่ก็บริเวณรอบๆของ เนี่ยสถานีรถไฟ เดี๋ยวรถไฟจะมา ดีค่ะบรรยากาศ แบบ สถานีแม่กลองสถานีรถไฟแม่กลอง ตลาดร่มหุบบรรยากาศ อันนี้ช่วง เที่ยงนะคะ เวลา ข้างหลังก็จะเป็นสถานี ป้ายสถานีแม่กลองค่ะ
Welcome to Coconut in Love at Lom Huk Mae Klong Market.
มันย้อนแสงอะเนี่ย
We have a various selection of foods and beverages.
นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสถานีรถไฟแม่กลอง ตลาดร่มหุบนะคะ ช่วงนี้ก็แบบ นักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายค่ะ เรารอรถไฟจะมา นี่เขาจะประกาศ
เข้ามาจอดเทียบชานชาลาสถานีผู้โดยสาร ผู้ค้าขาย
นี่
นักท่องเที่ยวโปรดระมัดระวังอันตราย
เห็นไหมคะนักท่องเที่ยวเยอะมากเลยรถไฟจะมาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
จากกลางหลังเส้นสีแดง ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวโทร
นี่ก็เป็นรถไฟจะมา
1155
ว้าวสถานีแม่กลอง นี่ก็เป็น รถไฟกำลังจะมาแล้วค่ะ ขณะนี้ นี่ค่ะ การจราจรก็เริ่มแล้ว ช่วงรถไฟก็กำลังจะมา เขาก็บอกรถก่อน บริเวณรอบๆสถานีแม่กลอง
请注意，火车马上到站，为了旅程
อันนี้ก็จะเป็นตลาดร่มหุบ
请站在红线后等待。旅游警察希望你愉快安全愉快的假期。如有问题，请拨打
ก็จะมาดู
115旅游警察
คอยนะคะ เดี๋ยวเรามาขอ เซลฟี่ นี่ค่ะรถไฟก็กำลังจะมานะคะ นี่รถไฟกำลังจะมาแล้ว อันพี่ อันนี้ เนี่ยนะคะรถไฟกำลังจะมา เขาก็โบก นี่ก็จะเป็นตลาดร่มหุบ เรามาดูรถไฟนะคะ ไฟสถานีรถไฟกำลังจะมาเลย อันนี้ก็จะเป็นบริเวณรอบๆ รอบๆสถานีรถไฟเนี่ยค่ะ ทุกคนรอ ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ เราไม่ได้เห็น นี่ทุกคนก็ต่อแถวกันเต็มเลย นี่ก็จะเป็นแบบ นี่ค่ะ อันนี้รถไฟกำลังจะมานะคะ ทุกคนเราก็รอ บริเวณรอบๆ รถไฟมาแล้ว โอเครถไฟมาแล้วรถไฟมาแล้ว รถไฟมาแล้ว นี่ร้านค้าก็เริ่มหุบร่มแล้วหุบร่มแล้วหุบร่ม
お下がりください。席の席へ気をつけていってらっしゃいませ。
เขาเริ่มหุบร่มแล้ว นี่ก็จะเป็นร้านค้าตลาดร่มหุบนะคะ ร้านค้าเขาเริ่มงับแล้ว
火车马上到站，为了你和大家的安全，
จราจร
请站在红线后等待。
ด้านข้างทาง
旅游警察希望
ทุกคนรอรถไฟค่ะรอรถไฟ
如有问题，请
ตลาดร่มหุบนะคะ อันนี้ก็คือบริเวณรอบๆรถไฟมาแรง
Padaplin na bitaw ng mga tao.
นี่แล้วขอ
Hinay ra man
อันนี้บริเวณโดยรวมรอบๆ
Hipos na sa tanan. Aron makaagi ang train. Inang style.
รถไฟเริ่มมาแล้ว นี่ลมเขาก็เริ่มหุบแล้วนะคะร้านค้า ต่างๆเริ่มหุบแล้วนี่ค่ะนี่ก็จะเป็นตลาดร่มหุบ แม่กลองค่ะแม่กลอง ขึ้นชื่อ เป็นแหล่งท่องเที่ยว น่าสนใจอีกที่หนึ่งของ ประเทศไทยเรานะคะสถาน กลาง
来了吗？来了吗？在哪儿呢？哦，那个红的是吧？我通过他的手机看到了。
มาหรือยังมาหรือยัง อาจจะรอแล้วรอแล้ว นี่รถไฟเริ่มมาแล้วเสียงรถไฟปุ้นๆมาแล้วค่ะมาแล้ว ทุกคนก็ต้องหลบนะคะ รถไฟมาทุกคนก็ต้องหลบ
好，还在那么远。
เสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว นี่ค่ะรถไฟมาแล้วปุ้นปุ้น
Kita ada personal. Telepon bagi aku.
นี่ก็จะเป็นตลาดร่มหุบทุกคนรอเซลฟี่รถไฟกัน
到这里了吗？
Di ako alam kay kanang mga tao ra mo sa kadaghan ba.
ทุกคนก็รอคอย
哦，我看见了那个红红的。
เซลฟี่
我看不到。
รถไฟมาแล้วรถไฟมาแล้วนี่ค่ะรถไฟมาแล้วรถไฟมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วนะคะมาแล้ว รถไฟมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว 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 นี่ค่ะ ไป ทุกคนในรถไฟขบวนรถไฟ ขบวนรถไฟมาแล้ว ทุกคนต่างเซลฟี่กัน รถไฟขบวนรถไฟ
สถานีแม่กลองที่สถานีแม่กลอง ต่อลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมาลงให้ครบถูกต้องด้วยครับ
ว้า วขบวนรถไฟสุดแล้ว สุดแล้วสุดแล้ว
ขบวนรถเที่ยวต่อไปจะออกจากสถานีในเวลา 15:30 น.ครับ
ขบวนร
ผู้โดยสารโปรดทราบงดใช้ห้องสุขาบนขบวนรถขณะรถจอดสถานีและขณะ
มาแล้วค่ะ รถไฟมาแล้ว รถไฟมาก็
ตลาดร่มหุบขอบคุณ
ตลาดเขาก็เริ่มกางแล้วนะคะเนี่ยเขาก็เริ่มกางกันแล้ว นี่ค่ะทุกคน เริ่มกางขายของเช่นเดิม นักท่องเที่ยวมากมายเลยมีทั้งไทยทั้งต่างประเทศหลากหลาย คนเยอะมาก โอ้ ขอบคุณค่ะ รถไฟ กำลังจะออกอีกแล้วนะคะ สถานีรถไฟแม่กลอง นี่ค่ะสถานีรถไฟแม่กลองรถไฟกำลังจะออกอีกแล้ว ปูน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  ปูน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  ผู้คนมากมาย นักท่องเที่ยวเยอะแยะเลย ค่ะ นะคะ นักท่องเที่ยวมากมาย โอ้ยร้อนว้า สถานีรถไฟกำลังจะมาแล้วนี่ค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ นี่ เราอยู่สถานีแม่กลอง
はい、3時40 分、特に集合出発。気をつけてね。
ไหมคะสวยงาม โอ้
はい。
โอ้ นี่เรา รอขบวนรถไฟสถานีแม่กลอง สถานีรถไฟแม่กลอง ปิ๊บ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  ปิ๊บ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  รถไฟจะออก ว้านักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมาย